วันนี้จะมาบอกวิธีการคัดลอกลิงก์แล้วก็วางลิงก์เนาะ อันดับแรกให้เข้าไปที่ ไลน์ กด ไลน์ เข้าไปชุบ แล้วไปที่ห้องกลุ่มเรา ยี่สิบเอ็ด วันสู่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ อ่าหรือบางคนอยู่หน้านี้ก็กดเข้ามาได้เลย แล้วก็เลื่อนไปตรงที่ เนี่ยฮะข้อความที่ First ส่งไว้ให้เมื่อวานนี้เนาะ เรามาแตะข้อความเนี่ยตั้งแต่คำว่าคอร์สฟรีไปจนจบเนี่ยนะครับ ข้อความมันจะยาวกว่านี้เนาะเห็นไหมมันบอกว่าดูทั้งหมดเพิ่มเติมได้ก็คือกดเข้าไปใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรเรา กดตรงนี้นะครับแช่เอาไว้เพื่อคัดลอกได้เลยนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยตั้งแต่คอร์สฟรีเนี่ยเอามือแตะนิ่งๆอ่าแล้วก็คัดลอกทั้งหมดที่อยู่ซ้ายมือเห็นไหมข้างบนน่ะคัดลอกทั้งหมด คัดลอกทั้งหมดจุ๊บ อ่ามันบอกคัดลอกไปยังคีย์บอร์ดแล้วอ่ามันเก็บไว้ให้เราแล้ว ทีนี้ครับให้เราออกจากหน้านี้ไปนะครับ กดออกจากหน้านี้ไป ถอยกลับไปนะครับไปหา ไลน์ใครก็ได้หรือไลน์ส่วนตัวเราก็ได้หรือไลน์คนที่เคยใช้ไลน์เก่าแล้วไม่ได้ใช้แล้วอันนี้มีประโยชน์นะอย่าเพิ่งทิ้งไลน์เข้าไปนะ เอาไว้ไปเก็บข้อความอะไรต่างๆไว้อ่ะอย่างเฟิร์สเฟิร์สไปไว้ที่คนชื่อโบอิงข้างบนเนาะโบอิง นะครับ พอเรามาคนนี้เนี่ยจริงๆคนนี้ไลน์เนี้ยเขาไม่ได้ใช้แล้วแต่เราเก็บเอาไว้ใช้ประโยชน์แบบนี้ได้ เห็นข้อความที่พิมพ์ข้างล่างสุดไหมครับที่มันกระพริบกระพริบอยู่เหมือนเราจะพิมพ์ข้อความเราก็ไปแตะ แตะอ่ามันก็บอกว่าวางอ่าแล้วก็พิมพ์วางชุบ เนี่ยข้อความทั้งหมดมันก็จะมาอยู่ในช่องพิมพ์ของเราเนาะ ทีนี้เนี่ยนะครับอ่าเราเลื่อนขึ้นไป ตรงนี้ครับ ตรงลายที่เราจะเปลี่ยนลายลิงก์เนี่ยจริงๆอันนี้มันเป็นลิงก์ห้องใหญ่ เราจะมาเปลี่ยนเป็นห้องเล็กที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้ครับ เรามาแตะลบ ลบลายตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับ อ่าลบออกได้เลยนะครับก็คือแตะไปทีนึง ให้ ที่ตัวกระพริบเนี่ยอยู่บรรทัดสุดท้ายของลายตรงนั้นนะครับแล้วก็ลบไปเนาะลบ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  จนถึงตัว H นะครับ อ่า จุ๊บอ่าเอาสัญลักษณ์ ที่เป็นลูกศรเนี่ยเอาไว้ก็ได้นะ เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องไปเอาลิงก์ไลน์ ที่อยู่ในห้องที่เราสร้างขึ้นมามาแปะใส่ตรงนี้แทนนะครับแล้วเอามายังไงไม่เป็นไรลบตรงนี้ก่อนให้มันว่างก่อน แล้วก็ส่งเก็บเอาไว้ ส่งขวามือครับจะเป็นลูกศรสีน้ำเงินชุบ อ่าเก็บเอาไว้ก่อนเนาะ ทีนี้เราได้ละนะครับตรงเนี้ยมันจะรอให้เรามาใส่ลิงก์ไลน์ใหม่ของเรานะครับ ทีนี้พอเราออกมานะครับ เข้าไปที่ห้องที่เราสร้างใหม่ อย่างเนี้ย ห้องที่ผมสร้างใหม่คือ ยี่สิบเอ็ด วันสู่ชีวิตอุดมสมบูรณ์ เห็นไหม ยี่สิบเอ็ด วันสู่ชีวิตอุดมสมบูรณ์ที่มีสมาชิก สาม คนเนาะ อ่า ผมก็แตะเข้าไปที่ห้องนี้ ชุบ อ่า พอแตะเข้าไปนะครับ เราจะไปเอาลิงก์ห้องนี้ เอาตรงไหน ให้ขึ้นไปข้างบนที่มี สาม ขีด ขวามือสุด สาม ขีด สีดำเห็นไหมครับ แตะไปที่ สาม ขีด ชุบ อ่า แล้วไปแตะคำว่าเชิญ รูปตุ๊กตาเชิญ มีเครื่องหมายบวกเห็นไหมครับ ที่เราจะเชิญเพื่อน กดเชิญ จุ๊บ อ่า ทีนี้ให้ไปแตะตรงลิงก์เชิญ เห็นไหม อันที่สองคือลิงก์เชิญเนาะ แตะลิงก์เชิญ จุ๊บ อันนี้มันจะมี คิว อาร์ code แต่เราไม่ต้องเอา คิว อาร์ code ให้เอาคัดลอกลิงก์ข้างล่างซ้ายมือเห็นไหมครับ ไปแตะคำว่าคัดลอกลิงก์เอาไว้ แตะเลย เสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันเก็บไว้แล้ว พอเราแตะปุ๊บ มันเสร็จสิ้นแล้ว เราก็ออกจากหน้านี้ไป ผิดกากบาทไป แล้วไปตรงข้อความของชื่อที่เราเก็บเอาไว้เมื่อสักครู่จำได้ไหม ชื่อผมก็คือผมไปเก็บไว้ในชื่อคุณโบอิงคนนี้ครับ เราเราเอาข้อความมาเก็บไว้ที่ชื่อคนนี้เนาะ แล้วเราก็มากดพิมพ์ กดพิมพ์ข้างล่าง วาง เพราะตะกี้เรากดลิงก์แช่ไว้เนาะ เรากดไว้แล้ว แล้วก็มาวาง เนี่ย อันนี้คือลิงก์ห้องใหม่เราอะครับ แล้วก็กดส่งจุ๊บ อันนั้นลิงก์ตรงนี้มันจะขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราจะเอาลิงก์ข้างล่างเนี่ยไปใส่ข้อความข้างบนได้ยังไง อ่า เอามือไปแตะข้อความข้างบนทั้งหมดเนาะ เลื่อนขึ้นไป เอามือแตะนิ่งๆนะ คัดลอกนะ ทั้งหมดเลยนะ คัดเนี่ย คอร์สฟรีเนี่ย กดคัดลอกทั้งหมด จุ๊บ แล้วก็มาวางตรงที่เราจะพิมพ์วางก่อน จุ๊บ แต่อย่าเพิ่งส่งนะ ให้เราเลื่อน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 ไปที่ตรงเนี้ยครับที่มันว่างอยู่เนาะ อ่า เราต้องการเอาลิงก์ เอาลิงก์ห้องใหม่เรามาใส่ตรงนี้แทนใช่ไหม ให้เราเลื่อนข้อความของเราที่เอามาเก็บเอาไว้ในห้องในชื่อคนนี้ครับ เนี่ย ลิงก์ไลน์ตรงนี้คือไลน์ห้องใหม่เรานะครับ เอามือไปแตะลิงก์ไลน์สีน้ำเงินก่อน จุ๊บ แล้วก็คัดลอกทั้งหมด จุ๊บ อ่า มันเก็บไว้แล้ว ทีนี้เรามาแตะข้อความในสิ่งที่เราจะพิมพ์เนี่ยครับ แตะตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดวาง ชุบ วาง อ่า ลิงก์ใหม่นี่จะมาแล้ว แล้วก็กดส่ง อ่ะ ก่อนจะกดส่งเนี่ย มาเปลี่ยนเบอร์โทรข้างล่าง เลื่อนขึ้นมา ตรงนี้ครับ ใส่เบอร์โทรของเราได้เลยนะครับ เช่น เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หก เต็ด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  อะไรอย่างเงี้ย ก็ส่ง จุ๊บ ก็เป็นอันเสร็จ ทีเนี้ยเราก็ส่งข้อความนี้ทั้งหมดเลยครับ แชร์ ทางนี้กดแชร์นะ แชร์ไปให้เพื่อน ใครก็ได้ที่เราอยากเชิญเขาเข้าห้องนะฮะ เอาคนที่เราคิดในใจนะครับ แชร์ไปนะครับ เขาจะเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งไม่เป็นไรครับ